สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการต่อ วงจรแบบขนานและอนุกรมนะคะ ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปต่อนะคะ เราต้องรู้จักหน้าตาของ วงจรแต่ละรูปแบบก่อนนะคะ ค่ะวงจรขนานนะคะก็คือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ต่อเข้ากับ แหล่งกำเนิดไฟแหล่งจ่ายไฟนะคะ ซึ่งทิศทางของกระแสเนี่ยนะคะ ก็จะไหลจากบวก ขั้วบวกไปทาง ขั้วลบนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ดูแผนภาพการต่อวงจรแบบอนุกรมกันแล้วนะคะต่อไปเราจะมาดูการสาธิตการต่อเสมือนจริงของวงจรอนุกรมกันนะคะค่ะ ซึ่งการต่อแบบอนุกรมนะคะก็คือการนำเอาอุปกรณ์ทางไฟฟ้ามาต่อกันในลักษณะที่ปลายด้านหนึ่งของอุปกรณ์ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับอุปกรณ์ตัวที่สองจากนั้นนำปลายที่เหลือของอุปกรณ์ตัวที่สองไปต่อกับอุปกรณ์ตัวที่สามจะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งการต่อแบบนี้เนี่ย จะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลไปในทางทิศเดียว และกระแสไฟฟ้าภายในวงจรอนุกรมจะมีค่าเท่ากันทุกจุดนะคะ ค่ะเมื่อเราต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟ สิบสอง โวลต์นะคะเห็นว่าไฟจะสว่างเท่ากันทุกดวงนะคะสมมุติว่าถ้าหลอดที่หนึ่งดับหลอดที่สองหลอดที่สามและหลอดที่สี่จะดับไหมคะอ่า นักเรียนคิดว่าจะดับไหมคะอ่า ลองดูนะคะ อ่าหลอดที่หนึ่งดับหลอดที่สองที่สามที่สี่ก็ดับเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วถ้าหลอดที่สองดับบ้างล่ะคะหลอดอื่นๆจะดับไหมลองดูนะคะนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะจะดับหรือว่าไม่ดับคะ อ่าเรามาดูกันเลย ก็ดับเหมือนกันนะคะแสดงว่าถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับนะคะหลอดอื่นๆก็จะดับตามไปด้วยนะคะซึ่งการต่อแบบอนุกรมแบบนี้นะคะไม่นิยมนำมาต่อไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะอ่าแล้วมีชวนให้คิดอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือถ้าสมมุติเรามีไฟหลอดเดียวใช่ไหมคะแล้วก็ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดตัวเดียวกันนะคะนักเรียนคิดว่ามันจะสว่างมากขึ้นหรือว่าสว่างน้อยลงคะ อ่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหสว่างเยอะมากเลยนะคะถ้าสองดวงล่ะคะ จะเห็นว่านักเรียนจะเห็นว่าหลอดไฟแต่ละดวงนะคะจะมีความสว่างเท่ากันทุกดวงเลยนะคะลองดูดวงที่สามค่ะ โอ้โห ดวงที่สี่นะคะ สว่างเท่ากันทุกดวงเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าการต่อแบบอนุกรมเนี่ย มีข้อดียังไงนะคะ การต่อวงจรแบบอนุกรมนะคะ สมบัติสำคัญของมันก็คือกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเท่ากัน และมีทิศทางเดียวกันตลอดทั้งวงจรนะคะ และความต้านทานรวมของวงจรจะมีค่าเท่ากับ ผลรวมของความต้านทานแต่ละตัวในวงจรรวมกันนะคะ และแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมส่วนต่างๆของวงจร เมื่อนำมารวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิดนะคะ ค่ะ งั้นเรามาดูรูปแบบการต่อนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อนำมารวมกันแล้วจะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิดใช่ไหมคะ แหล่งกำเนิดไฟของเรามี สิบสอง โวลต์ใช่ไหมคะ และเมื่อเราลองต่อดูแล้วไฟของเราจะสว่างเท่ากันทุกดวง แสดงว่าจะมีค่ากระแสไฟฟ้าเท่ากันทุกดวง ก็คือ สาม โวลต์ทุกดวงนะคะ ต่อไปเรามาดูการต่อวงจรแบบขนานนะคะ ก่อนที่เราจะต่อได้นะคะ เราต้องรู้จักรูปแบบการต่อวงจรแบบขนานนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือ แหล่งจ่ายไฟนะคะ ขั้วบวกขั้วลบ อันนี้เป็นการต่อแบบขนาน อันนี้หลอดไฟของเรานะคะ ค่ะ และทิศทางการไหลของกระแสนะคะ จะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะคะ ก็จะไปแบบในรูปแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักหน้าตาการต่อวงจรแบบขนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู การสาธิตเสมือนจริงจากแผงวงจรการต่อแบบขนานเลยนะคะ ค่ะ การต่อแบบขนานเนี่ยนะคะ จะเป็นวงจรที่เกิดจากการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าตั้งแต่สองตัวขึ้นไป ให้ขนานกับแหล่งจ่ายไฟมีผลทำให้ค่าของแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัว มีค่าเท่ากันนะคะ ส่วนทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะมีตั้งแต่สองทิศทางขึ้นไปตามลักษณะของวงจร และซึ่งค่าความต้านทานรวมภายในวงจรไฟฟ้าแบบขนานจะมีค่าน้อยกว่าความต้านทานภายใน สาขาที่มีค่าน้อยที่สุดเสมอ และค่าแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานไฟฟ้าแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากับแรงเคลื่อนของแหล่งจ่ายไฟนะคะ ค่ะ งั้นเรามาดูเลยนะคะ อันนี้เราต่อกับแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้แผนภาพวงจรการต่อแบบขนานแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดู การต่อเสมือนจริงกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ของเรานะคะ ค่ะ จะสังเกตว่าไฟจะสว่างเท่ากันทุกดวงนะคะ การต่อแบบขนานเนี่ย ค่าความต่างศักย์จะเท่ากัน แต่กระแสไฟฟ้าไม่เท่ากันนะคะ จากเมื่อกี้ใช่ไหมคะ การต่อแบบอนุกรม เมื่อสมมุติหลอดไฟหลอดที่หนึ่งดับ หลอดอื่นๆก็จะดับ เรามาดูว่าการต่อแบบขนานเนี่ย เมื่อหลอดที่หนึ่งดับ หลอดอื่นจะดับไหมคะ อ่า นักเรียนคิดว่าจะดับไหมคะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ ว่าเมื่อหลอดที่หนึ่งดับ หลอดอื่นๆจะไม่ดับ อ่า เดี๋ยวงั้นเราลองดูหลอดที่สองดูบ้างนะคะ ว่าหลอดที่สองจะดับไหมเอ่ย อ่า เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อหลอดที่สองดับ หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สามจะดับหรือไม่ อ่า มันนักเรียนคิดว่าจะดับไหมคะ อ่า หลอดที่สองดับ แต่หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สามไม่ดับนะคะ อ่า งั้นเราลองดูหลอดที่สามไหมคะ ว่าเมื่อหลอดที่สามดับ หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองจะดับหรือไม่ อ่า ลองดูนะคะ หมุนไปตามนี้ อ่า หลอดที่สามดับ หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองไม่ดับนะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าการต่อแบบขนานเนี่ยนะคะ เมื่อหลอดใดหลอดหนึ่งดับ หลอดอื่นๆจะไม่ดับค่ะ ฉะนั้นการต่อแบบขนานนะคะ นิยมใช้สำหรับการต่อไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ ค่ะ และคุณสมบัติที่สำคัญของการต่อวงจรแบบขนานนะคะ กระแสไฟฟ้ารวมของวงจรขนานจะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าย่อยที่ไหลในแต่ละ ดวงของวงจรรวมกันนะคะ แรงดันไฟฟ้าตกคร่อมส่วนต่างๆของวงจรจะมีแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด และความต้านทานรวมของวงจรจะมีค่าน้อยกว่าความต้านทานตัวที่น้อยที่สุดที่อยู่ในวงจรค่ะ ค่ะ งั้นเรามาสรุปกันเลยนะคะ การต่อแบบอนุกรมเนี่ย ค่า I นะคะ จะ มีค่าเท่ากัน ทั้งวงจรนะคะ แต่ค่า V เนี่ยจะมีค่าที่ต่างกันนะคะ ซึ่งเราคำนวณได้จาก วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม บวก วี เอ็น ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการต่อแบบอนุกรมเนี่ย ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับ หลอดอื่นๆก็จะดับตามไปด้วยนะคะ ซึ่ง จะ ไม่นิยม ใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูการต่อแบบขนานนะคะ การต่อแบบขนานเนี่ย ค่าของความต่างศักย์เนี่ยจะเท่ากันทั้งวงจรนะคะ และค่ากระแสไฟฟ้านะคะจะต่างกัน ค่ากระแสไฟฟ้านะคะจะ คำนวณจาก ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม บวก ไอ เอ็น ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ซึ่งการต่อแบบขนานเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นได้แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อหลอดใดหลอดหนึ่งดับ หลอดอื่นก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เนาะ ก็แสดงว่าการต่อแบบขนานเนี่ยนิยมนะคะ ใช้ต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ
วันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสา